สวัสดีทุกท่านครับ สุพรรณออโต้คาร์ครับ ชุมแพขอนแก่นครับผมร่วมกับออนไลน์คาร์เซ็นเตอร์ครับ ชุมแพขอนแก่นเช่นเดียวกันครับผม หนืดมากครับช่วงนี้โอ้โหกระแสหนืดมากกระแสรถมือสองตกอย่างรุนแรงครับผม เราเลยต้องลดจัดหนักครับผมลดจัดหนักมิตซูไทรทัน สี่ ประตูคันนี้ครับผมปี ยี่สิบเอ็ด ครับผม สองจุดห้า GLX เครื่องดีเซล สวยจัดเดิมครับผมไมล์เพียง เจ็ดหมื่น โล สีขาว สวยเดิมมากครับผมจากเดิมเคยขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น ไม่ขายแล้วครับ สามห้าเก้า พอครับผม ดาว ยี่สิบเอ็ด บาท งวด หกพันห้าร้อย บาท เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวด ส่งเท่ากันทุกงวดตลอดทั้งสัญญาครับผม ใครสนใจรีบมาเลยครับ คันนี้ลดจัดหนักครับผม จากราคาเดิมเท่าไหร่ไม่รู้แต่ราคาใหม่คือ สามห้าเก้า ครับผม ดาว ยี่สิบเอ็ด งวด หกพันห้าร้อย นะครับผมรีบจัดออกได้ทุกอาชีพทำสัญญาออนไลน์ได้ถึงบ้าน ส่งรถฟรีรับประกันหลังการขายนะครับผม ใครสนใจติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม หก สอง เก้า หนึ่ง แปด เก้า สวัสดีครับ